รอคนลงมานะครับ ไม่รู้จะล่มไหมนะชุดเดียว เอ้ยแรงอยู่นะทุกคน solo queue ครับผม ดึงไหมเพื่อน สวยครับ โหแทงที่ตายเลย เอ้ยโดนเนี่ย เรียบร้อย โหเกือบล่มนิดเดียว
เมียน
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับผมวันนี้มา
เดี๋ยว มูลา
solo rank อีกเหมือนเดิมครับ ฟีนิกซ์ jungle นะครับ Overlord 44 ดาวครับ เบื่อโล่มแล้วครับผม solo rank เนี่ยยิบปลาสักหน่อยแล้วกัน รุ่นกับไอเทมพลังแฝงเนี่ยผมขึ้นไปให้ต้นเกมนะครับ ตานี่เราจะเป็นเล่นเป็นตีเร็วดูดเลือดนะครับ เพราะว่าไวโอเป็น carry โป่งนะ เราจะเน้นแบบตีเร็วเอานะครับผมมาเล่นกับแกกับอเลเตอร์นะ
เหมือนอะ
จอกเป็นดาฟาร์มสีเหลืองครับ
ไปมงกง
เพื่อได้ฟิกออฟเลนนะ ดักหน่อยแล้วกัน
ไปเหรอมึงเหรอ ไปมงกงเหรอ
เงินมันหลัว ผมจะไปจบลางนะครับ ไว้ไหมเนี่ยไวโอเก็บเหลือน่าจะไว้มาแหละ จากใจเมนเคลลี่ <laughs> คือแบบอีกฝ่ายหนึ่งเก็บเหลือแล้วต้องถอยนะครับตามเทรดกันตามเล่นนะ ลงมาจบลางครับไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ดึงหมดจะได้ย่ำยิงได้ปะ
มีดึงไหม โจมตีแหละนะข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงเอามันดึงเอา
ถ้าดึงโดนอาจจะล่มนะ
ดึงเอามันดึงเอา
แท่งก็เอานะครับตอนเนี้ย
มันตายอ่ะ
โอเคครับผม ไหนมันหนึ่งนะ มังกรอาจจะได้หรือเปล่าลมมันล่มครับ โอเคครับคิล่าเอาเป็นข้องไปละ อย่างนี้ต้องเบิร์ดครับผม
ดึงเอาหนุ่มดึงเอา
ไอ้ของบนสโลฮิวอะ เอาพันอินไม่ติด เอาดียายาลมสวยครับ ใครดูให้ผมด้วย
ยับตายละ มาฝ่ามาฝ่าหนุ่ม
เอล3เนี่ยไหนนะ
โอ้
ผมกิ่งสุดครับเนี่ย
โอ้ว่า โอ้โหยิงเขามากอะเจ็บหรอ
อ้าวเหมือนจะได้คิล่าแทน
เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เรียบร้อยโอ้คนโดนเปิดหลอดคนมาสอนตายครับตามสูตรนะ
เสียงเอาเสียงเอาเสียง
สวยเลยครับเนี่ยคีลาล่มนะ
มีคนเขาไปฟาร์ม
ไล่ฟาร์มเหมือนเดิมครับเราฟาร์มบูฟาร์มแดงฟาร์มอะไรเราให้หมดนะครับ
เอ้าคลิปมันอยู่ไหนก็ได้
ต้นเกมมาดีครับผม2คิว
เขาพุ่มพุ่มดักไว้ดักไว้ พุ่มนะพุ่มนะ โอเคอยู่นิ่มอยู่นิ่มอยู่นิ่ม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 กัน
คอยไปเล่นล่างต่อนะ
เอาหนึ่ง ทันตียัดหน้า
ย่ำล่างต่อครับผม จริงๆฟีนิกซ์ป่านี่เล่นง่ายนะครับ แต่ต้องเล่นเป็นแบบเมจซีซีโลมซีซีหนาๆครับแบบเล่นชิลเลยครับ ถ้าแบบต้องทำอะไรคนเดียวนี่ใจ damage ยากนะครับตัวเนี้ย
แข้งป้อเลยว่ะ มาเลยมั้ย
โหเล่นลึกจัด
หลอก เออแล้วก็มาต่อยอะไรหมด
ได้คิวเมจแล้วเราเอาตัวนี้ก็ได้นะ
ล่อล่อล่อซีล่อซี นี่เลย
โอเคครับไปคนละตัวครับ
โอ้ยังต้องเหนือตัดคลิปก็เถินเหนือ
แบ่งๆเงินกันไปนะเพื่อน เราเห็นตัวอื่นโผล่แมปแล้วเราก็รีบเคลียร์เลยนะครับผมกิ่งนี่แบบกิ่งใช่เลยนะกิ่งสคริปต์เลยนะ เล่นเคลียร์เร็วครับ จับมีแบบใจ damage ไม่ได้นะ
ว้ายดาเมจปอ
ฟาร์มแดงก่อนละกันเฮ้ยดึงไหม เดี๋ยวผมหาเลือดก่อนนะ เอาแดงก่อนละกันครับ หัวนะไวโอผมว่าเจ้าเนี่ยน่าจะไม่รอดนะ ยังไง
เวน
เพิ่ง4 นาทีเองจะโซโล่คิวทุเรศเลยเหรอ
โน้นมา
เกินไป ข้างล่างรับ 2 ไวโอหมัวนะแบบทีม
ไปไม่ไหนมาตายนะ
ทิ้งเล่นว่าเสียป้อมนะ
ยันเรายันยัน
แกกัดช่วยไปครับผมแกหลีมาตายอยู่กลางนะ
เดี๋ยวนี้นะ ตั้งแต่นี้
เจ้ากลางให้นะครับ
เอาเดี๋ยวมาบ้านอะไรนะมาต้องสนามนะมั้ยเต้นะ
โอเคครับสวยอยู่ ในกลางแบบง่ายๆครับผม เล่นกับอเลเตอร์นี่แบบชิลเลยนะครับ ป้าแบบไม่ค่อยมีอะไรทำเลยทุกคนแบบเล่นฟาร์มนะบนแบบชนะเล่นแล้วอะ ข้างล่างน่าจะชิวอเลเตอร์ลงไปว่าละ เดี๋ยวผมจะดักขี้หลาไม่งั้นก็ทุเล่นนะ ไม่รู้จะลุ่มไหมนะจุดเดียว เอ้ยแรงอยู่นะทุกคน โซโล่คิวครับผม บัฟฟ้าเกิดด้วย บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เล่นเยอะเกินไปเพื่อน สวย โอ้มีอาร์มกันหนาซนถ้ารอนกันหนาซนนะครับ เหมือนแบบตัวเราจะได้จ่าย damage ฟรีๆนะผมว่าโอมีอาร์มน่าจะ work ถ้าแก๊กโดนอเลเตอร์จับนี่ยังไงเราก็ฟรีครับ ข้างบนเหมือนจะ5 solo queue แปลกๆครับไวโอตัวเนี้ย ดึงมาจับเรียบร้อยแล้วเนี่ย แข่งกันล่มนะตอนเนี้ยบอกเลย โอ้โหยังแรงเหมือนเดิมนะพี่ชาย สวนจริงดิ เฮ้ยเอาดี คิดว่าจะกินฟินิกง่ายๆนะ กันล่างไว้ไหมเนี่ยไวโอ <laughs> จีหลาไม่เอามันครับ เหมือนมันจะอยากแก้แค้นผม ไวโอไม่สนเลยอะ วิธีเช็คพุ่มครับผม สกิลหนึ่งยำๆไป หล่อในเพื่อน แลกกันไปครับ อัพกับลม สไลด์เล่นเลยนะ เพราะว่าเมียดมันไม่ใช่ตัวที่เสีย นิดเดียว เอ้ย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  โดนหนักนะ เจ็บหนักนะ เป็นแบบสายธนูเหลืองครับ เลยเบานิดนึงนะ จะเน้นฟาร์มซะมากกว่าครับสายเนี่ย เน้นหาตังค์ครับ แบบฟาร์มเร็วนะครับผม โดดแปลกๆว่ะ ยังไง ไปอันตีไปก่อนนะ เจ็บนั่นน่ะ ผมมันเสียอันตีผมอะ ชิวครับ แบบดูเลือดแบบกำมาไฟได้ง่ายๆนะครับ หาเลือดแป๊บเดียวครับ เหมือนเรียวมาจะหาหลิน ดึงสวย โอเคครับ โดดนี่เรียบร้อยนะ โอ้โดนถูก เฮ้ย เกือบล่ม ไปละจ้า ไม่ต้องกลับบ้านครับ ฟาร์มชิวครับซ้ายเนี่ย ขอเปลี่ยนรองเท้าแบบซับแบบโดนซีซีนั่นจัดเลย ฟาร์มเรื่อยๆครับซ้ายเนี่ย เดี๋ยวเรื่อยก็เต็มเอง เหมือนเพื่อนจะไปจับ ต่อให้เพื่อน <laughs> เกือบเลเตอร์ตุย ผมแบบห่วงจับแบบแดงไง กับห้า แลกกันไปครับผม ออฟเลนกับออฟเลน เชี่ยดาบใหญ่ละ ตัวเดียวน่าจะล่มนะ เลดเกมนะครับผม อย่าลืมปรับตั้งค่านะครับ เล่นแค่นี้ ล่มไหมเนี่ย โหนิดเดียว งั้นผมจะล่ม เฮ้ยได้อยู่โดน โอ้โห เกือบคิด กีฬามาปิด เฮ้ย ผมยังไม่ตายเลยนี่ว่า 80 เนี่ย 16 กลับก่อนละกันครับผม เซฟสกอร์ก่อน <coughs> เฮ้ย เอ้ย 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 อะไรอ่ะ ผมอ่ะ อันติอะไร <laughs> มันอันติอะไรครับ โอ้โห ตกใจหมดเลย เอาดี รอดเฉย ไม่กลับนะครับ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะ เหมือนมีร่างบอกแล้ว <laughs> ไม่วาบแล้ว วาบต่อไปครับ ว่าจะเซฟสกอร์สักหน่อย ไอ้นี่มาไง มันไม่กล้าเล่นนะ ถ้ากล้าเล่นน่าจะโดนแต่ไฟแรกครับผม อีกอย่างแบบสกอร์เราแบบดูดีไงครับ <laughs> มันเลยกลัวสกอร์เราหรือเปล่า กลัวของผมเกิดนะมั้ง น่าจะไม่กลัวสกอร์ ดุดเดียวเรียบร้อย โอ้โห อันที่ผิด ไหนอยู่ รอไวโอมันลั่นตอนเนี้ย ผมแบบเบาไว้นะเล่นเกมเนี้ย โอ้โห เม็ดเราล่ม ไปทำไมอะ มาจบดิ ต้นสีด โอเคครับผม นิ่มจัด โอ้โห มีการพิมพ์ด้วย ไม่รู้ใครพิมพ์มาดูไม่ทันนะทุกคน ใครดูทันคอมเมนต์หน่อยครับ นะครับดองไว้นานนะคลิปเนี่ยจริงๆก็สู้นะครับผม สู้เพราะฟีนิกซ์นี่แหละครับ ตัวแบกครับตัวเนี้ย เข้าป่าแบบเล่นง่ายนะ แครี่ก็เล่นง่ายครับตัวเนี้ย สายแบบโซโล่แนะนำนะครับตัวเนี้ย very good very good very good ของดีนะครับ ไม่โดนแก่งง่ายแค่คลิปดีครับผม โซโล่คิวปลาได้อะ ถ้าปลาห้านะถ้าปลาไม่ห้าก็แบบ ยากครับ <laughs> แต่จังหวะครับผม กีฬาแบบเนาไปตั้งจนเนี่ย 08เลยนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับผมสิ่งสุดท้ายตามสถานการณ์เลยนะครับ ไปนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อแล้ว จริงๆดาบแบบคือผมบอกนะครับเมจต้องเป็นซีซีโลเป็นซีซีนี่ครับฟีนิกซ์แบบ สุดยอดเลยครับผมจะแบบดึงศักยภาพมันโคตรโหดเลย ไปแล้วครับผมเจอ